ก่อนที่ท่านจะพบกับความหลอกหลอนจากดวงวิญญาณที่เร่ร่อนขอเชิญทุกท่านกดติดตาม และกดตีระฆัง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งเมื่อมีผีตนใหม่ออกอาละวาด มันมาจากนรก ผมเป็นคนไม่กลัวผี ไม่ว่าผีตายโหงหรือผีอะไรก็ตาม ที่ใครๆว่าดุร้ายน่าสยดสยองนักหนา แต่ผมก็ไม่เคยประหวั่นพรั่นพรึงมันทั้งนั้น นอกจากไม่กลัวแล้ว ยังกล้าผีอีกต่างหาก บางครั้งหรือหลายๆครั้ง ก็อาจจะเป็นกล้าที่บ้าบิ่นเกินไปซะด้วยสาเหตุที่ผมไม่เกรงกลัวพวกภูตผีปีศาจหรืออสุรกายทั้งหลายแหล่นั่นแหละครับก็ไม่มีอะไรมากรวมทั้งไม่ใช่เพราะว่ามีของดีหรือหลวงพ่ออะไรที่ล่ำลือกันว่าขลังนักหนาห้อยคอ แต่เหตุผลที่ผมไม่กลัวผีทั้งหลายก็มีเพียงอยู่สั้นๆและตรงไปตรงมาจนอาจจะทำให้คุณหมั่นไส้ก็ได้นั่นคือ ผมไม่เชื่ออย่างเด็ดขาดว่าผีมีจริง สาบานให้ก็ได้ว่าหัวเด็ดตีนขาด ผมก็ไม่เชื่อว่าโลกเราจะมีผีมีสางยิ่งในยุคสมัยไฮเทคแบบนี้ใครขืนชื่อเรื่องผีผีสางสาง ก็คงจะไม่พ้นถูกกล่าวหาว่าเป็นพวกหลังเขา ผมว่า เรื่องผีนี่น่าจะมีสาเหตุมาจากผู้ใหญ่ที่ชอบกุเรื่องหลอกเด็กมากกว่า เพราะเป็นเรื่องที่ไม่มีใครพิสูจน์ได้ว่าผีหรือวิญญาณมีจริง นอกจากจะอ้างโน่นอ้างนี่ส่งเดช บางคนก็ลงทุนสบถสาบานว่าผีมีจริง ถูกหลอกหลอนมาด้วยตัวเองจนหวิดปางตายจริงๆแต่ก็ไม่อาจพิสูจน์ให้น่าเชื่อถือได้อยู่ดี ถึงกระนั้นมนุษย์เรา ก็ยังชอบฟังเรื่องผี ไม่ว่าจะเชื่อหรือไม่ก็ตาม เพราะเรื่องที่พิสูจน์ไม่ได้นั้นเป็นเรื่องเร้นลับสนุกตื่นเต้นและคนหวาดเสียวสยดสยองสนองอารมณ์ของผู้คนที่ชอบฟังเรื่องลึกลับและเขย่าขวัญกันทั้งนั้น เพื่อที่จะได้หลงลืมปัญหาชีวิตอันเดือดร้อนวุ่นวาย หันหลังให้กับความจริงอันปวดร้าวไปชั่วครู่ชั่วยามก็ยังดี และนั่นเองที่ทำให้เรื่องผียืนยงและคงกระพันอยู่ได้ตลอดมาทุกยุคสมัย แต่เจ้าประคุณเอ๋ย พระผู้เป็นเจ้าผู้ศักดิ์สิทธิ์ ทรงมหิทธานุภาพทุกพระองค์ จงโปรดคุ้มครองอภิบาลผมด้วยเถิด ผมผู้ไม่เชื่อเรื่องผี ไม่เคยกลัวผี กลับต้องมาโดนผีหลอกเอาอย่างฉกาจฉกรรจ์ที่สุด จนปิ่มว่าจะเอาชีวิตไม่รอด ระทมทุกข์และแสนทรมานปิ่มว่าจะสิ้นลมปราณ เหตุการณ์อุบาทชาติชั่วที่จะเล่าให้ท่านฟังนี้ มันเป็นเรื่องจริงทั้งหมด แม้ว่ามันจะอุบัติขึ้นมาเกือบยี่สิบปีแล้วแต่ผม จะไม่มีวันลืมเลือนเหตุการณ์อันน่าขนหัวลุกเหล่านั้นได้เลย จนกว่าถูกผืนดินกลบหน้า ขณะนั้น ดาวอพยพจากสุโขทัยมาอยู่ที่ซอยสมประสงค์สามถนนเพชรบุรี บริเวณด้านหลังโรงภาพยนตร์เมโทร มีอพาร์ตเมนต์เล็กๆแต่สะอาด และเงียบสงบหลายหลังในย่านนั้น ผู้เช่าส่วนมากเป็นชาวต่างประเทศรวมทั้งนักท่องเที่ยว คุณพ่อพี่ปรีชา ผม และยายสุดใจแม่ครัว คือครอบครัวใหม่ที่ผมกล่าวถึง คุณแม่ผมเสียตั้งแต่เราสองคนพี่น้องยังเล็กมาก แต่คุณพ่อไม่ยอมแต่งงานใหม่ ถึงแม้ว่าตำแหน่งข้าราชการชั้นเอกแห่งกรมการปกครองจะทำให้มีสาวน้อยสาวใหญ่มาชม้ายชายตาคุณพ่อผม ตั้งแต่ตอนที่อยู่เชียงใหม่แล้วก็เถอะครับ บ้านใหม่ของเราเป็นเรือนสองชั้นอยู่กลางซอย มีรั้วสังกะสีรอบด้าน ด้านหน้าเป็นสนามกว้างใหญ่ ริมรั้วมีต้นมะม่วงสามฤดูขนาดเขื่อง ขึ้นร่มครึ้ม แผ่กิ่งก้านสาขาหนาทึบ ยามราตรีได้ยินเสียงมันสะบัดใบล้อลมดังสู้ซ่าเบาๆทำให้เกิดความวังเวงใจได้ไม่ใช่เล่น คุณพ่อกับพี่ปรีชา นอนชั้นบนคนละห้อง ยายสุดใจนอนห้องเล็กติดกับห้องครัว ส่วนผมนอนในห้องติดกับเฉลียงริมสนามหญ้าพอดี แค่สามวันแรกที่เราได้มาอยู่บ้านใหม่ ผมก็เริ่มรู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างผิดปกติเกิดขึ้นซะแล้ว เย็นวันหนึ่ง ขณะที่นั่งอ่านหนังสืออยู่ที่โต๊ะข้างเตียงหลังทานอาหารเย็น นานๆก็เงยหน้าขึ้นมองดูสนามหญ้าหน้าบ้านที่เหลืองอร่ามอยู่ในแสงแดดยามสายันเสียที ขณะนั้นเอง เสียงประตูห้องก็เปิดแอดขึ้นมา ตามด้วยเสียงฝีเท้าของใครบางคน เดินช้าๆเข้ามาในห้อง พี่ปรีชาแน่ๆผมนึกในใจ เขาเพิ่งจะเรียนจบปริญญาโททางวิศวกรรมศาสตร์จากเยอรมัน แต่พอดีเราย้ายเข้ากรุงเทพพี่ชายผมเลยถือโอกาสเตรียมตัวที่จะเข้ามาหางานทำในขณะที่ผมจบปริญญาตรีแต่ไม่คิดว่าจะทำโทต่ออีกแล้ว พี่ชายมักจะชอบเดินเข้ามาขอยืมหนังสืออ่านชวนผมคุยบ้างเป็นประจำนั่งก่อนสิพี่ ผมพูดโดยไม่หันไปมองประสาทที่หกบอกว่ามีใครคนหนึ่งกำลังจ้องเขม็งผมอยู่เบื้องหลัง ผมรีบหันขวับไปมองทันที คุณพระช่วย ไม่มีใครเลยแม้แต่คนเดียว ทั้งห้องมีแต่ความว่างเปล่า มองเห็นได้เกือบทุกซอกทุกมุม ผมขนลุกซู่ไปทั้งตัว ฉับพลันทันใดนั้นเองเสียงใครถอนหายใจยาวเหยียดประหนึ่งเหน็ดเหนื่อยเสียเต็มประดาก็ดังขึ้น วูบหนึ่ง ผมนั่งตัวแข็งทื่อ ขยับเขยื้อนไม่ได้ไปราวอึดใจเต็มๆลมเย็นกลุ่มหนึ่งพัดวูบเข้ามาในห้อง ฟังเผินๆเหมือนเสียงใครกำลังหัวเราะเบาๆด้วยความสุขสมอย่างเหลือประมาณ อีกสองวันต่อมา ขณะที่ผมกำลังครุ่นคิดถึงเหตุการณ์แปลกประหลาดนั้น ก็มีเสียงเรียกดังขึ้นหน้าประตู คุณ คุณชัยคะ ยายแม่ครัวของเรานั่นเองแกยืนลับๆล่อๆอยู่ที่นั่นทำให้ผมยิ้มให้ เข้ามาก่อนสิป้า ป้ามีธุระอะไรเหรอ แกขมวดคิ้วทันที ธุระอะไร อีฉันกำลังจะมาถามคุณชัยนะว่ามีธุระอะไรกับฉันคะ เมื่อกี้เห็นคุณชัยไปเรียกอีฉันหน้าประตูแล้วก็กลับออกมา ผมอ้าปากค้าง เพราะไม่เคยย่างกรายเข้าไปในห้องของแกสักครั้งเดียว อะไรกันป้า กินข้าวเสร็จผมก็นั่งอยู่ที่นี่ตลอดเวลา แล้วป้าจะหาว่าผมเข้าไปที่ห้องป้าได้ยังไง ป้าเห็นผมเหรอ ยายสุดใจนิ่งอึ้งไปสักพักก่อนจะส่ายหน้า ในตาฉายแววงุนงง ก็นึกว่าคุณชัย พอหันไปมองก็ไม่เห็นซะแล้ว อีฉันก็เลยตามออกมาดูนี่แหละค่ะ ว่าคุณชัยมีธุระอะไรใช้สอยอีฉันหรือเปล่า ผมย่นคิ้วด้วยความอัศจรรย์ใจ อาจจะเป็นคุณพ่อหรือพี่ปีชาก็ได้ที่เข้าไปที่ห้องของยายสุดใจแต่ก็ไม่น่าจะเป็นไปได้ ทันใดนั้นเอง ผมก็นึกถึงเสียงฝีเท้าและเสียงถอนหายใจที่ได้ยินเมื่อตอนเย็นวันนั้นขึ้นมา ความหนาวเย็นแปลกประหลาดแผ่ซ่านไปทั้งแผ่นหลังปากคอแห้งผากได้แต่พึมพำเสียงแหบเครืออยู่ในลำคอ ผมว่าป้าคงหูแว่วไปนะ ความจริงคงไม่มีใครเข้ามาในห้องป้าสักคน คืนนั้นเอง ผมนอนกระสับกระส่ายอยู่จนดึก พยายามจะข่มเปลือกตานอนให้หลับ แต่สมองก็ยังเต็มไปด้วยความคิดฟุ้งซ่านร้อยแปด ไม่มีทางจะหลับลงได้ง่ายๆฉับพลันนั้น เสียงมะม่วงใหญ่หน้าบ้านก็สะบัดใบกราวขึ้นมาราวกับใครคนหนึ่งขย่มต้นมันเต็มแรง ผมลุกขึ้นไปเปิดไฟ ใจก็คิดว่าถ้าจะเป็นเสียงลมก็ไม่น่าจะรุนแรงขนาดนั้น ต่อให้เป็นขโมย ก็คงจะไม่มาเขย่าต้นมะม่วงให้เจ้าของบ้านได้ยินเป็นแน่ ขณะนั้นเอง เสียงอะไรบางอย่างก็กระทบเข้ากับฝาห้องนอนดังปังสนั่น เล่นเอาผมสะดุ้งเฮือก ความโกรธจัดประดังขึ้นมา มีใครอุตริมาขว้างห้องผมเข้าให้แล้ว พรวดเดียวเพ่นออกจากห้องนอนทลาไปถึงหน้าบ้านด้วยพิษโทสะ พระจันทร์เต็มดวงลอยอ้างว้างอยู่กลางหาว สาดแสงขาวนวลลงมาแตะแต้มดอกไม้ใบหญ้าจนสว่างโพลง อากาศตอนดึกในเดือนสิงหาคมฤดูฝนฉ่ำฟ้ากำลังหนาวจับใจ สรรพสิ่งเงียบงันสงบนิ่ง ไม่มีร่างของใครอยู่ในบริเวณนั้นแม้แต่คนเดียว มีแต่ผมยืนเก้ๆกังๆอยู่กลางดึกเปล่าเปลี่ยวและเดียวดาย กวาดตามองข้างฝาที่เกิดเสียงดังสนั่น ราวกับใครเอาหินขว้างเมื่อครู่ แต่ก็มองไม่เห็นความผิดแปลกอะไรเลยข้างฝาไม่มีร่องรอยบุบสลาย บริเวณนั้นไม่มีก้อนหินก้อนดินหล่นแม้แต่ก้อนเดียวเสียงนรกจกกระเปดที่ผมได้ยินชัดหูเมื่อครู่ มันเกิดขึ้นจากอะไรกันล่ะ ราวกับมีอะไรบางอย่างที่เร้นลับเต็มไปด้วยพลังแรงกล้า ดลใจให้ผมเงยหน้ามองไปยังต้นมะม่วงต้นใหญ่ต้นนั้น เสียงเขย่ากราวใหญ่ดังขึ้นกระทันหัน ผมขนลุกเกลียวไปทั้งตัว แทบจะผงะด้วยความตกใจ เพราะจู่ๆมันก็ดังขึ้นเองโดยที่ไม่มีลมพัดผ่านเลยแม้แต่น้อยนิด นรกเป็นพยาน เพียงแค่สิ้นเสียงเขย่ากราวใหญ่ อะไรบางอย่างดำมาเมื่อมน่ากลัวก็กระโจนผงจากยอดไม้ลงมายืนจังก้าตรงหน้าผมนั่นเอง ผมกลับตะลึงพรึงเพริด เบิกตากว้างจ้องมองดูร่างนั้นด้วยความหวาดกลัวสุดขีด ความโกรธจัดเมื่อครู่ หายวับเป็นปลิดทิ้ง หวิดจะช็อกคาที่ซะด้วยซ้ำ ร่างอุบาทดำทะมึน สองแขนห้อยยาวลงมาระเข่า หลังโกงไหล่ห่อใบหน้าดำเกรียม ในตาลึกกลวงแก้มตอบ จมูกงองุ้ม กำลังแสยะยิ้มเห็นฟันขาวเต็มปาก ในตาแดงก่ำดาวสายเลือด จ้องมองผมเขม็งอยู่ครู่หนึ่ง ชั่วระยะเวลาสั้นๆแต่ดูเหมือนจะเนิ่นนานยืดยาวไปจนชั่วชีวิต ครั้นแล้วมันก็หมุนตัวกลับ โดดแผลวข้ามรั้วหายวับไปในพริบตา ทิ้งให้ผมยืนตัวสั่นสะท้านอยู่เป็นนาน ก่อนจะเดินโผเพกลับเข้าห้องนอนอย่างสิ้นเรี่ยวสิ้นแรง เย็นนั้นที่โต๊ะอาหาร พี่ปรีชาค่อนข้างเงียบขรึม ใบหน้าและแววตาเต็มไปด้วยความหมกมุ่นครุ่นคิด ราวกับกำลังเผชิญกับปัญหาหนักอึ้งอยู่กระนั้น มีเรื่องกลุ้มใจอะไรเหรอใหญ่ พ่อถามขึ้น พี่ชายผมมองสบตาท่านแวบหนึ่งแล้วถอนหายใจยาวเหยียด ก็ ก็ ก็มีบ้างครับ แต่ผมไม่อยากเล่าให้ใครฟัง กลัวจะเห็นว่าเป็นเรื่องเหลวไหลไร้สาระ หรือไม่ก็พลอยกังวลใจกันไปเปล่าๆ แต่ถ้าพ่ออยากรู้ ถ้าหากว่ามันไม่ใช่ความลับส่วนตัว พี่ชายผมกลืนน้ำลายอึกใหญ่ ไม่รู้ว่ามีใครเข้าไปหาผมในห้องนอนเกือบทุกคืนเลย พ่อย่นคิ้ว ผมก็พลอยใจระทึก พี่ปีชาเอ่ยด้วยความหนักแน่นว่าผมเห็นจริงๆครับ ตอนนั้นมันครึ่งหลับครึ่งตื่นยังไงชอบกล ผมเห็นผู้ชายสูงดำ ตัวใหญ่ แต่งกายเรียบร้อยเดินเหมือนดอยเข้ามายืนอยู่ข้างเตียง ก้มหน้าลงมาจ้องมองผมเขม็ง ผมรู้สึกตัวแข็งทื่อไปหมด เรี่ยวแรงไม่รู้หายไปไหน คล้ายๆกับถูกผีอำเขากระซิบห้าวๆอย่างน่ากลัวว่า ไปซะ ไปให้หมด อย่ามาอยู่ที่นี่ แล้วไงอีก คุณพ่อถาม แต่พี่ชายส่ายหน้า เท่านั้นแหละครับ แล้วเขาก็ถอยหลังออกไป ผมรู้สึกตัวตื่นทันที เหงื่อแตกพลั่กเต็มตัว จะว่าจริงก็ไม่ใช่ จะว่าฝันก็ไม่เชิง มันก้ำกึ่งกันอยู่ชอบกลครับ แล้วคืนต่อมาล่ะ พ่อถามอีก เห็นอีกครับ เขามาหาผมอีกท่าทางโกรธเกรี้ยวแล้วพูดห้วนๆว่ายังไม่ไปอีกเหรอ อยากจะลองดีหรือไง สิ้นเสียงเล่าสายลมเย็นเฉียบก็พัดวูบเข้ามาในห้อง เจ้าด่างที่เราเลี้ยงไว้วิ่งวนไปวนมาที่สนามโกงคอขึ้นหอนยาวๆด้วยเสียงเยือกเย็นจับหัวใจ พี่ปีชาหน้าซีดเผือดท่าทางกระสับกระส่าย รีบรวบช้อนแล้วยกน้ำขึ้นดื่ม ผมเองก็พลอยอิ่มไปด้วย แกฝันไว้นะใหญ่ คุณพ่อเอ่ยด้วยเสียงเคร่งขรึมแต่หน้าตาเต็มไปด้วยความกังวลเห็นได้ชัด อย่าเอามาคิดให้รกสมองไปเลยไปไปพักผ่อนกันซะ ตกดึกคืนนั้นเอง เสียงผู้หญิงร่ำไห้สะอึกสะอื้นก็ปลุกผมให้สะดุ้งตื่นขึ้นมาในยามดึกอันเงียบสงัดแบบนี้ ทำให้ฟังชัดเจนยิ่งนัก ผมหนาวสะท้านปานจะเจ็บไข้ ใครกันมาร้องไห้ดึกๆดื่นๆแบบนี้ มันดังแว่วมาจากนอกหน้าต่างห้องนอนผมนั่นเอง ฉับพลัน เสียงสะอื้นก็หายเงียบไป มีเสียงฝีเท้าหนักๆเดินวนเวียนมาที่ห้องนอนผม ไม่ใช่เสียงฝีเท้าของคนในบ้านนี้อย่างแน่นอน มันเป็นเสียงฝีเท้าของใครกัน ชั่วขณะของความอกสั่นขวัญแขวนนั้น ความกล้าหาญของผมไม่รู้หายไปไหนหมด มีแต่ความหวาดหวั่นพรั่นสยอง ทำให้คิดถึงเรื่องผีๆสางๆขึ้นมา ผี วิญญาณ และความตาย เสียงฝีเท้าดังห่างออกไป ก่อนที่ผมจะถอนหายใจอย่างโล่งอก ก็พลันแว่วเสียงบันไดลั่นเอียดขึ้นมาแทน สูงขึ้นสูงขึ้น สูงขึ้นไปทุกที กระทั่งไปดังวนเวียนอยู่หน้าห้องนอนของคุณพ่อ ทันใดนั้นผมก็ผวาสุดตัว เมื่อเสียงร้องตะโกนดังกึกก้องในความมืดโหยหวนชวนสยอง เสียงของผู้บังเกิดเกล้าของผมเอง โอ้ยช่วยด้วย ผมเผ่นผึงจากเตียงไปถอดกลอนประตู กระโจนพรวดขึ้นบันไดไปชนกับพี่ปรีชาที่โดดออกมาจากห้อง เราโถมร่างเข้าไปกระแทกบานประตูห้องนอนคุณพ่อ จนกลอนหักกระเด็น คุณพ่อคุณพ่อ เสียงเราดังก้องแสบแก้วหูเมื่อเห็นร่างของท่านนอนตัวแข็งทื่อ ในตาเหลือกลานแสดงความหวาดกลัวสุดขีด ผมปาดเข้าไปจับชีพจรก็พบว่าเต้นอ่อนลงทุกทีปากของท่านอ้านิดๆสายหน้าไปมาเชื่องช้า ทำท่าคล้ายจะบอกอะไรกับพวกเราคุณพ่อเป็นอะไรไปบอกผมสิใครทำอะไรคุณพ่อ พี่ชายผมร่ำร้องแต่ท่านพูดไม่ได้เสียแล้ว ใบหน้าขาวซีด ปากสั่นระดิก ร่างกระตุกเกร็ง นัยตาเหลือกกลับขึ้นมากระทันหัน คุณพ่อคุณพ่อ เราร้องร่ำขึ้นพร้อมๆกัน แต่ในตาของท่านก็ยังเหลือกลาน จ้องเขม็งอยู่ตามเดิม ทำให้เรามองตามสายตาของท่านไป แล้วเราก็ได้เห็นมัน นรกเป็นพยาน นรกเป็นพยาน เราได้เห็นภาพอันน่าสยดสยองพองขน ชนิดที่ไม่มีวันลืมเลือนได้เลย ที่หน้าต่างหัวนอนนั่นเอง ใบหน้าดำเกรียม แก้มยุบเป็นหลุมลึก จมูกงองุ้ม กำลังแสยะยิ้มเห็นฟันเต็มปาก โดยเฉพาะในตาลึกกลวง จมหายไปทั้งเบ้าทั้งสองข้าง แต่กลับส่องแสงแดงจ้าหน้าขนหัวลุก ใบหน้าเห่อชา ขนหัวลุกชัน หนาวสะท้านจากต้นคอลงไปถึงแผ่นหลังม่านตาพร่าพรายไปชั่วขณะ มันคือภูตนรกตนเดียวกับที่กระโจนลงมาจากต้นมะม่วงมายืนจังก้าอยู่ตรงหน้าผมเมื่อคืนก่อนนี้เอง แต่คืนนี้มันกลับห้อยหัวลงมาจากหน้าต่าง แสงจากแววตาโพลงจ้าหน้าสยดสยอง ปากกว้างแสยะยิ้ม เสียงหัวเราะดังแหบโหย เย้ยหยันเสียดแทงยิ่งนัก ก่อนที่ร่างอุบาทนั้นจะหล่นวูบลงไปหายลับจากม่านตาของเราในบัดดล เสียงครอกครอกเบาๆดังขึ้น เมื่อเราก้มลงมองก็พบว่าคุณพ่อสิ้นใจแล้ว หลังจากจัดงานศพผู้บังเกิดเกล้าจนเรียบร้อย โดยบอกกล่าวกับญาติมิตรว่าท่านหัวใจวาย เราสองคนพี่น้องอพยพจากบ้านผีสิงแห่งนั้นไปหาที่อยู่ใหม่ในย่านเอกมัย โดยมียายสุดใจติดตามไปเป็นแม่ครัวให้เราด้วยความเต็มใจ ขืนอยู่บ้านอุบาทหลังนั้นป้าคงโดนมันหลอกจนขาดใจตายแน่นอน คืนนั้นเห็นมันห้อยหัวลงมาที่หน้าต่างนะ ไม่รู้ว่าป้าจะไม่เป็นลมตายไปได้ยังไง ปัจจุบัน ผมยอมรับกับทุกๆคนอย่างน่าชื่นตาบานว่า ผมเชื่อว่าผีมีจริง แล้วคุณล่ะครับ เชื่อหรือเปล่า ขอเชิญทุกท่านช่วยแผ่ผลบุญให้กับดวงวิญญาณที่เร่ร่อนโดยกดติดตามและกดตีระฆังเพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งเมื่อมีผีตนใหม่ออกมาอาละวาด